คนที่เกิดในปีมะโรงนะครับในหลังสงกรานต์ปี สองพันสิบแปด นี้ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูมีความแม่นยำไหมนะสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงหลังสงกรานต์จริงๆคนเกิดปีมะโรงต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงในชีวิตนะฮะเป็นคนที่รักครอบครัวนะครับรักเพื่อนฝูงเป็นคนที่แบบว่าใจใหญ่ใจโตนะเป็นคนที่ คือน่าสนใจคนหนึ่งเลยสำหรับคนเกิดปีมะโรงเป็นคนที่มีสัจจะและรักษาคำพูดแล้วคนที่เกิดในปีมะโรงมักจะต้องเจอเรื่องราววิกฤตต่างๆเพราะมันเป็นดวงเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องผ่านการสูญเสียการเจ็บปวดแบบครั้งใหญ่ในชีวิตและเรื่องรุนแรงมากๆแต่สามารถรับและเติบโตและปรับปรุงนะฮะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยตัวเองในปี สองพันสิบแปด หลังสงกรานต์ไปแล้วยังมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะครับเช่นความไม่สบายใจนะฮะความอ่าเรื่องการเงินหนี้สินการอึดอัดแล้วก็อาจจะติดปัญหาเรื่องการงานที่ยังไม่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงถือว่าดวงเนี่ยอาจจะตกบางคนตกงานว่างงานทำงานที่ไม่ได้สิ่งที่เรามีความสุขหรือมีความเสี่ยงสูงๆทำให้คนเกิดปีมะโรงเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็คำว่าไม่เป็นตัวของตัวเองในที่นี้คือมันเหมือนแบบ เราไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้แต่เราต้องอยู่ต้องเป็นต้องทำต้องรับภาระต้องอดทนต้องอึดต้องถึกแล้วก็มันเหมือนชีวิตมันสับสนนะฮะมันจะดีไม่ดีจะขึ้นไม่ขึ้นจะไปไม่ไปสุดท้ายมันทำให้คนเกิดปีมะโรงเนี่ยยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะที่ผ่านมาแต่หลังสงกรานต์ไปแล้ว ปีหกแปดเนี่ยสี่เดือนแรกหนักเหนื่อยหนักเสียใจสูญเสียเจ็บปวดนะครับหลังมิถุนากรกฎาไปแล้วดวงถึงจะเริ่มดีขึ้นเฉพาะคนที่เสริมดวงเป็นประจำดวงจะแคล้วคลาดปลอดภัยและมีโอกาสในเรื่องของการเติบโตการหาเงินหางานหาโชคเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นแต่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ปีมะโรงนะฮะคุณจะดีเรื่องการงานและโชคลาภแต่คุณจะต้องออกจากครอบครัวนะครับเช่นคำว่าออกจากครอบครัวหมายถึงว่าความคิดอย่าไปฟังอะไรเยอะแยะมากมายต้องเป็นตัวของตัวเองคิดเองลุยเองสู้เองบู๊เองถ้าคุณมัวแต่ไปฟังคนในครอบครัวปุ๊บมันจะทะเลาะกันมันจะตีกันแล้วเราไม่ได้เดินไม่ได้ไปต่อปัญหาคนเกิดปีมะโรงตอนนี้คือเรื่องของคำพูดในครอบครัวปัญหาของในครอบครัวคำพูดและการเจรจาต่างๆของคนในครอบครัวทำให้คนเกิดปีมะโรงเนี่ยท้อและเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับดังนั้นต้องระวังสิ่ง สิ่งเหล่านี้ของคนที่เกิดในปีมะโรงเสริมดวงงานจะปังงานจะเลิศโชคลาภจะดีอุดมสมบูรณ์แต่ยังไม่ได้รวยในปีหกแปดนะครับแล้วก็ทำบุญกรวดน้ำบูชาพญานาคเหมาะกับสายของตัวเองนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์วันจันทร์ปีมะโรงต่อสู้ดิ้นรนบู๊หนักลุยสู้บางคนบางท่านมีโอกาสในเรื่องของการเครียดเรื่องงานเยอะๆเงินเยอะๆแต่ปัญหาจุดอ่อนที่สุดของคนเกิดวันจันทร์ปีมะโรงคือครอบครัวการมีปากเสียงการทะเลาะและการมีหนี้สินต้องแบกรับอันนี้คุณเสริมดวงสามพฤษภาคมผ่อนหนักเป็นเบาเท่านั้นนะฮะเพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างหนักเรื่องรายจ่ายการเงินการงานและการทะเลาะเบาะแว้งกันดังนั้นทำให้กำลังดวงของเรามันค่อนข้างอ่อนในช่วงนี้ต่อให้หลังสงกรานต์ไปแล้วคือทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้าไม่เสริมดวงไม่ได้นะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ปีมะโรงนะครับต่อไปวันอังคารปีมะโรงโชคลาภการเงินขยับดีขึ้นนะครับมีโอกาสดูแลคนในครอบครัวเช่นหาเงินหางานมีโชคมีทรัพย์มีรายรับเข้ามาเอามา support ดูแลบุคคลในครอบครัวของตัวเองนะฮะ คนนี้เสริมดวงดีมาก จะมีโชคแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคแต่ว่าจุดอ่อนอาจจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยและสุขภาพและความเครียดที่มันหนักแต่ไม่บอกใครสำหรับคนที่เกิดวันอังคารปีมะโรงนะครับอันนี้บูชาพญานาคขึ้นบูชาพญาพญานาคขึ้นได้โชคได้ทรัพย์เสริมดวงสามพฤษภาคมปังเรื่องโชคลาภแต่ไม่ได้เงินก้อนใหญ่เป็นเงินก้อนเล็กนะครับต่อไปวันพุธนะฮะวันพุธเนี่ย อันนี้ก็ไปสายพญานาคปู่ฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระพรหมบูชาพระพรหมผู้ใหญ่จะรักจะเมตตาจะได้งานได้เงินได้โชคได้โอกาสเสริมดวงสามพฤษภาคมเนี่ยมีโอกาสเติบโตในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับ ฟุกฟุกได้อะไรฟุกฟุกได้อะไรง่ายๆไม่ว่าจะเป็นงานโชคคนเจรจาใดๆต่างๆซึ่งถือว่าปังนะแล้วก็โอกาสมาแล้วโอกาสดีด้วยสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงวัน อ่าวันพุธกลางวันและกลางคืนด้วยนะครับอย่าลืมไหว้พระพรหมอย่าลืมเสริมดวงสามพฤษภาคมมีโอกาสเติบโตและปังนะครับดังนั้นงานเงินและธุรกิจต่างๆก็เข้าทางของเรานะครับสำหรับปีมะโรงวันพฤหัสบดีนะครับมีโอกาสเจอเจอเพื่อเพื่อนฝูงผู้คนเฉลิมฉลองสังสรรค์การกินการแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติและเพื่อนร่วมงานใหม่ๆซึ่งเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีแต่คุณระวังนิดนึงเพราะมันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโดน discredit เกิดขึ้นในเรื่องของงานหน้าที่นะครับบางทีอาจจะคุยทับคุยว่าคุยโวโอ้อวดหมายถึงคนอื่นคุยทับเราคุยโวโอ้อวดใส่เราแต่ก็ช่างแม่มันเถอะนะฮะลงหน้าหน้าทองดีมากจะเสริมเสน่ห์โชคลาภการค้าการขายการเจรจามีเสน่ห์และมีโอกาสร่วมกันติดต่อเจรจาติดต่อเจรจาประสานงานและประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสได้เงินได้โชคได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานและธุรกิจมีโอกาสดีหลังกรกฎาคมปีหกแปดไปแล้วเสริมดวงลงณหน้าทองเลิศและปังและเข้ากับโฉลกของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในปีมะโรงต่อไปเรามาดูคนเกิดวันศุกร์วันศุกร์ปีมะโรงนะครับคุณเกิดวันศุกร์หรือเปล่าปีมะโรงวันศุกร์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานตำแหน่งนะมีโอกาสได้รับเงินรับโชครับทรัพย์เสริมดวงสามพฤษภาคมดวงขึ้นเลย ดวงขึ้นตั้งแต่หลังสามพฤษภาคมมีโอกาสได้หยิบจับเงินมีโอกาสได้เงินก้อนเล็กๆนะครับงานเริ่มดีโอกาสแสงสว่างจังหวะใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วคุณจะตัดใจและเปลี่ยนมุมมองความรู้สึกต่างๆได้ดีคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วลุยสู้บู๊ทำแล้วคุณจะได้เลือกสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในปีมะโรงมีโอกาสขยับแต่จุดอ่อนของคุณคือครอบครัวจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งติดขัดสะดุดเรื่องครอบครัวต่อไปวันเสาร์ วันเสาร์ปีมะโรงนะยังเหนื่อยอยู่เพราะว่าปัญหาเก่าคาราคาซังสิ่งที่พัวพันนะครับยังคง เป็นปัญหาอยู่ต่อให้ทำงานหาเงินได้เท่าไหร่มีรายจ่ายไม่มีกำลังใจไม่มีแรงบันดาลใจไม่มี energy ไม่มีสิ่งที่มันจะมาทดแทนอะไรใดๆต่างๆได้เท่ากับกำลังใจในครอบครัวแต่แม่งมันไม่ได้นะครับดังนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ปีมะโรงจึงยังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้ออยู่นะฮะเสริมดวงแก้ขัดแก้สะดุดระวังปัญหาเรื่องการเงินและรายจ่ายที่มันเกินตัวนะครับในช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ดังนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ปีมะโรงเนี่ยต้องใส่ใจรายละเอียดในเรื่องการเสริมดวงมากๆนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตและเคลียร์ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเองครับ